สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง
นินิวเด็กแสบ
วันนี้นะครับเราจะไปดำน้ำทะเลกันนะครับผม
อุ้ยเดี๋ยวเปิดมาเจอเรือสวยๆเต็มเลย
ว้าวเรือลำใหญ่เลยครับ โอ้วันนี้นะครับมากับน้องนิวพี่ไอซ์พี่เทอร์โบน้องแบงค์
แล้วก็น้องพอส มากับคนอื่นไม่มีใครมานั่งด้วยเลยนะคะ
จริงเหรอครับผม
ใช่ค่ะ
พี่เทอร์โบกับพี่แบงค์เล่นอะไรครับผม อ้าวพี่เทอร์โบมาถึงทะเลแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับทุกคนดำน้ำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับพี่พอสกับ พี่ไอซ์นะว่าพี่ไอซ์จะดำน้ำได้หรือเปล่าพี่เทอร์โบดำน้ำมายังไปดูปลามายัง ไปดูปลามายังครับ ดูแล้วครับโอ้โห พี่ไอซ์ดำน้ำมายัง
น้ำแล้วจ้า
เจอปลาไหมครับ
แค่ไปดูรูปที่พี่แค่ไปดูรูปที่พี่เขาแค่ไปดูรูปที่พี่เขา
โอ้โหดูรูปพี่เขาเลยใช่ไหม สวยมากเลยโอ้โห ถ่ายแล้วครับพี่พอสทำไมไม่ดำน้ำอ่ะ ครับพี่นิวดำน้ำสนุกเลยนะครับ พี่นิวเห็นปลาไหมพี่นิว ตอนนี้พี่นิวดำน้ำไม่ขึ้นมาเลยนะครับพี่พอสเห็นไหม
Okay.
พี่พอสไม่ดำน้ำเหรอครับ ดำเถอะ กลัวเหรอครับ กลัว ไม่กลัว กลัวอะไรครับผม นี่นะครับทุกคนปลาเต็มเลยครับ ตอนนี้พี่นิวนะครับให้พี่เขาถ่ายรูปใต้น้ำให้นะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูรูปกันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปสถานีปลานีโม่นะครับทุกคน
ใช่
ไปไหมน้องแบงค์เดี๋ยวเราจะไปตามล่าปลานีโม่กันนะครับพี่ไอ้น้องแบงค์
เดี๋ยว แต่ทุกคนเขาบอกว่าในนีโม่มีแต่การ์ตูนกับ Netflix
โอ้โหแล้วน้องเราจะไปดูตัวจริงๆใช่ไหมน้องไอซ์
จริงๆมันจะเป็นยังไงไปดูกัน
พี่ไอซ์เคยเห็นตัวเป็นยัง
ไม่เคย
พี่เขาบอกว่าเยอะมากอะทุกคน
จริงเหรอ
จริง
แน่นอนเท่านี้เลย
เยอะเท่าไหร่ครับโอ้โหเยอะเท่านั้นเลยใช่ไหม
พี่เขาเป็นคนบอกว่า มันมีเยอะมาก
โอ้พี่พอสเดี๋ยวจะพี่พอสด้วยนะแล้วก็น้องเทอร์โบด้วย
แล้วเขาจะกดตัวเราไป
8 โลนะโอ้พี่เขาบอกปลานิโมตัวละ8 โลนั้นปลาตะเพียนแล้วครับผม พอสทำอย่างนี้ดิ ครับต่อไปนะครับน้องไอซ์เราจะไปสถานีดำน้ำดู ปลานีโม ต่อไปเราจะไปอะไรอะไรนะ
เดี๋ยว ปลาดีโม่มันอยู่ที่ในการ์ตูน
ปลานีโม ตอนนี้นะครับน้องแบงค์นะครับ พี่เขาตามไปดูปลานีโม่แล้ว ครับเด็กๆเราไปดำน้ำดูปลานีโม่มั่งพี่ไอซ์เห็นปลานีโม่ไหม
เห็นเม่นด้วย
เห็น โอ้พี่พอสล่ะครับเห็นไหมครับเห็นเหรอครับพี่ตะโบเห็นไหมครับ
เห็นตั้งแต่ข้างบนเรือแล้ว
โอ้พอสเห็นตั้งแต่ข้างบนเรือแล้วเหรอครับพี่นิวเป็นไงมั่งโอ้พี่นิวเหนื่อยเลยพี่แบงค์เหนื่อยไหมครับผม
ได้เลยค่ะ แค่เกาะอยู่ด้านบนเฉยๆยังเหนื่อยอ่ะตีลังกาในน้ำด้วย
พี่นิวตีลังกาในน้ำด้วยเหรอครับโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่บอส
ใช่ พี่เขาอะไรให้หนูเข้าไปในน้ำ
โอ้พี่เขาอ่ะแบบบริการเราดีมากเลยนะทุกคนเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ
ชื่อว่าพี่นิว
พี่เขาชื่อว่าพี่นิวด้วยใช่ไหมครับ
พี่เขามีชื่อพี่นิวพี่ฟองพี่พอพี่นิวพี่ฟอง
พี่เขาชื่ออะไรมั่งครับ เอาอีกรอบหนึ่งที่พี่ไอ้
แล้วลงมาผม พี่พอพี่นิวพี่ฟอง
โอ้ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับพี่เขาบริการดีมากๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
ครับสำหรับ
พี่นิว พี่ขอ
โอ้พี่นิวเขาเท่เหรอครับพี่นิวเขาเท่ด้วยเหรอ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ช่องนินิวเด็กแสบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ